เงาะหวานๆ จ้า เงาะหวานๆ เงาะหวานๆ ถุงนี้น่าจะ 15 โลเนาะ แล้วถุงนี้ล่ะ ถุงนี้ก็น่าจะ 15 โล ตัวนี้น่าจะ 5 โลได้เนาะ เงาะหวานๆ เงาะหวานๆ ปลายทางอุบลราชธานีจ้า เงาะหวานๆ รอหน่อยนะ เงาะกำลังเดินทาง สดๆ จากต้น ปลอดสารพิษ เงาะหวานๆ จ้า